ค่ะทุกคนทำผมทรงเนี้ยแต่งหน้าทรงนี้คือได้มากเข้ากับ
เดี๋ยวเอากระเป๋าตังค์มาเดี๋ยวพี่เอาหนูอะไรไหม กินก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่มัน
พี่หลายอยากยัง
แต่หล่อจริง ๆ แบบเหมือนพ่อพามอ่ะ
โอ้ยกำลังสีดีแล้ว พี่น้องมือนี้นะครับอีพี่นี่เข้าสีเหลืองเป็นพญาหน้ามืน
แล้วบทเป็นอะไรทำไมแต่งตัวดูเวอร์ดูวังอลังการขนาดนั้น
ใช่ รับบทเป็นแม่นม
คือพอกับลูกเนาะไว้มันให้ดีล่ะ
เลย แม่ยูริเป็นลูกครับ
ยูริเป็นลูก
ยังมาพอกับลูกอีหลี
แม่นครับ
ออกกระบอดไปหลังออกกระบอดอยู่
ชินจังบ่ลูก
ขึ้นจังบ่ลูก
แม่นล่ะครับถ้าลูกบ่ครับเอากล่องมา
บอดหรือก็ตาบอด
บอ
บ่อะไรเป็นยังก็
ยูริ
เราเมื่อกี้
เป็นยังไง
สวัสดีครับ
เป็นบ้า
ถามเบิ่งในเรื่องเอา ถามเบิ่งในเรื่องได้เลยนะครับ ว่าน้องยูริสิได้รับบท
เอาเขาขึ้นแต่งตัวรอขึ้นแต่งเป็นยังสีเนาะ
ดัดมันมาได้เฮ็ดในเขียวงานเลยนี่คุ้มอาหาร
เด็ก แมนยูเองเลงอยู่ว่างหนึ่งเหมือนกี่ตึงมาสั่น
แต่มันคือว่าเงียบปากไว้โล
ว่าหนูหรือเปล่า
พยายามครับ
มันพอดีเลยมันคืออย่างนั้นคนสมัยกรุงศรีอยุธยาเขียวหมากพอดีได้สีดำ
ใส่สีดำเดี๋ยวสีแดง น้ำปูนป้าดคิ้วบ่น้ำปูนนี่
แต่ผู้ชายชอบ
พี่ปิงเนี่ย
อันนี้เป็นคิ้วครับ
อหย่าง
อันนี้เป็นไล่ผมครับ
ไม่บอก
แอน
พี่อย่างไร
หน้าบอกทางผม
ป้าแต่งหน้า
สวัสดีนะทุกคน
แต่งหน้า
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
แต่งหน้าทุกคน
เบิงอะเดเสี่ยวบอเสี่ยวนี่ให้เบิง
บอ
เสี่ยวนี่ให้เพิ่นเบิง
บอเบิงเขา signature อยู่แล้ว
เล็กเหมือนเด็ก
พวกเธอต้องไป
บรรยากาศไอ้ของแม่นี่ครับ
ท้าย
อุ้ยทำผมทรงนี้ก็ดีนะ
สกายครับผม
แล้วจอดอยู่แทงสี่กันมามันเป็นเทรนด์ ยี่หลีเป็นเทรนด์ เป็นเทรนด์แต่งตัว
เจ้าใส่มันคืออยู่เด้ข่อยใส่มันคือเดี๋ยว
คือถ้าเจ้าเฮ็ดหวาน
ข่อยก็หวานน่ะที่ล่ะ
ๆไม่มันก็ต้องมีลูกหวานๆบ้างแบบว่าน่ารักแบบแบว
โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับผมรอ ชมรอเชียร์ใน EP นี้ครับ จึ้งแน่นอน
เพราะว่าชุดเราจัดเต็มอยู่แล้ว บอสบอกว่าครูจัดมาเต็มเลยฉากชุดอลังการ production 10อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงถ้าพี่
ร้านแตกอีกไหมนี่ แน่นอนอยู่แล้ว
เอาให้กลับมาแน่ย่าบิกีเฮ็ดร้านแตกแต่อยู่แหลกหลังมากเพราะท่านในร้านจากเถื่อให้กลับมาซอยร้านน้ำกัน
โอเค
พ่อเดี๋ยวบอกน้ำเพิ่นแน่
เย็ดยังเลยนี่
สิลองรถไหมไอ้
โอ้ เอาแล้วถือคิงมาแพ็กวันนี้ ไป คืออะไรวะ เดี๋ยวมีเฮียน้ำอยู่ก่อน
ว่าสิร้อยเอาไปครับจังสองมือใช่ครับ
นี่เอาไป ว่างพอดีกันปะ
แม่นครับ
หยุดพอดีโอเค
เฮ้ยหิวเขาหิวเขาหิวเขา เฮ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย คนยโสคนยโสคนยโส หิวเขาบ่คือคนนี่นี่ ข้าวปุ้น ขาดยังวะ แซ่บครับ ขาดบ่ได้ หนังไก่ หนังไก่กล่องว่าอยู่ ตอนนี้อยู่ในช่วง ลดราคาราคาลด โอ้คืออยู่ไหน นี่หนังไก่กล่องว่าอยู่นี่ พอซ้ำนี่139 บาทส่งฟรีทุกออเดอร์ตอนนี้ เหลืออยู่20ออเดอร์ เบิด20ออเดอร์นี่ สีขายราคาขึ้นเพราะว่าหนังไก่เดี๋ยวนี้แพงขึ้นกว่าเก่า ของกับแพงขึ้นกว่าเก่าสิเพิ่มราคา20ออเดอร์สุดท้าย สิเพิ่มราคาครับ ฝากกดเอาพี่น้อง139 บาท ส่งฟรี มาสิซิมให้เบิ่ง โอ้คือหลายแท้ กุ้งความตัวนี้ แบบ กรอบแห้ง นี่ จากเจ้าว่างแข็งกับนี่ อันนี้ราคา1 โล1 ถุง ถุง1 โล จากเจ้า นี่ก็ตำหุงแซ่บ นี่ครับ เนี่ยก็ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องกระหล่ำฮงก๋วยเตี๋ยวกระหล่ำฮง1 โล ตอนนี้ขายอยู่ 169 บาท ส่งฟรีทุกออเดอร์ ทักเข้ามาในเพจเลยนะครับพี่น้อง กินข้าวก่อนหิวข้าวแห้ง เป็นกด ผักเสียดเผือดเนื้อ บายบายกินข้าวกันครับ